ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคลมาเพื่อประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบกัน เพื่อไม่แน่ว่าท่านมีบุญสัมพันธ์ต้องตาถูกใจกับวัตถุมงคลชิ้นใดชนิดใดของหลวงปู่หลวงพ่อ ซึ่งท่านทำการปลกปลุกเสกอธิษฐานจิตไว้อย่างดียิ่งแล้ว คุณนำวัตถุมงคลไปใช้ไปบูชาด้วยความเคารพเลื่อมใสสักการะ อาจจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสุขความเจริญก้าวหน้าวัฒนาสถาวรก็เป็นได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะนำเสนอสุดยอดพระกริ่ง เป็นพระกริ่งรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวของ พระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าอัตจิตโตแห่งวัดห้วยลำไยจังหวัดนครสวรรค์ พระกิ่งที่ว่านี้ชื่อว่าพระกริ่งโปร่งฟ้ามหาสิทธิศักดิ์ พระกริ่งโปร่งฟ้ามหาสิทธิศักดิ์ของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไย ทรงคุณความศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายประการด้วยกัน ก่อนอื่นนะก่อนที่จะ แนะนำพระกริ่งโป่งฟ้าให้คุณได้รับทราบ ก็จะต้องเรียนคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่าในปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าท่านได้ล่วงลับดับสังขารลงไปแล้ว หลายปีด้วยกัน คือท่านมรณภาพในคืนวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันนี้ก็ เก้า ปี สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ถ้าว่ากายสังขารกายเนื้อหลวงปู่เช้าท่านไม่อยู่แล้วก็จริง แต่ท่านได้สร้างของวิเศษมอบไว้ให้ทิ้งไว้ให้ ให้ลูกศิษย์ให้หลานศิษย์ให้ผู้มีบุญ ที่บังเอิญเกิดมาภายหลังกับ กายสังขารของท่าน เกิดมาภายหลังแต่ถ้าว่ามีบุญสัมพันธ์กับท่าน อ้าว คุณมาดูพระกริ่งโป่งฟ้าแล้ว คุณอาจจะเห็นคุณค่าเห็นความศักดิ์สิทธิ์นำไปบูชา ด้วยพลังจิตรานุภาพของหลวงปู่เช้าก็จะบันดาลให้ชีวิตของคุณหน้าที่การงานครอบครัวคุณดีขึ้นก็เป็นได้ มาพูดถึงพระกริ่งโป่งฟ้าของหลวงปู่เช้าสักหน่อยหนึ่ง เป็นพระกริ่งรุ่นเดียว เรียกว่ารุ่นแรกแล้วก็รุ่นสุดท้ายรุ่นเดียวจริงๆ หลวงปู่เช้าท่านตั้งใจสร้างตั้งใจทำตั้งใจเสก โดยทำพิธีลงแผ่นทองแผ่นชนวนต่างๆก่อน แล้วก็เมื่อถึงฤกษ์ถึงยามอันเป็นมหามงคล ก็ทำพิธีเททองกันที่บริเวณ ลานวัดห้วยลำไย โดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าจับสายสูตร แล้วก็นั่งปลกในขณะเททอง เมื่อเททองหล่อเป็นองค์พระเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่เช้าท่านก็ทำการปลกปลุกเสกเดี่ยว เรียกว่าเสกเดี่ยวในหลายวาระหลายครั้งด้วยกัน การปลุกเสกของท่านนั้นก็กระทำกันในบริเวณใกล้ๆกุฏิที่หลวงปู่เช้าท่านจำวัด เรียกว่าเรียบง่ายแต่ทวีความเข้มขลังมากมายเลย พระกริ่งโป่งฟ้าชื่อโป่งฟ้ามาอย่างไง อ้าว ก็จะต้องเรียนคุณผู้ฟังว่าพระกริ่งโป่งฟ้าเป็นพระกิ่งซึ่งสร้างทำตามแบบโบราณนะครับ ตามแบบพระกริ่งโบราณทุกประการ แต่ถ้าว่าแปลกกว่าพระกริ่งโดยทั่วไป แปลกกว่าอย่างไงนี่ผมจะเรียนให้คุณฟังว่าตำราการสร้างพระโปร่งฟ้าหรือว่าพระกริ่งโป่งฟ้าเนี่ย ตำราเลยนะ จะไม่ปิดก้นพระกิ่ง ไม่ชักเม็ดกิ่ง แต่ช่างจะเทให้องค์พระเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งองค์ ที่พระเกศแล้วก็ที่ฐานเนี่ยจะเห็นแจ้งแทงตลอดถึงกัน ไว้ทำไม ไว้สำหรับการอธิษฐานดวง การอธิษฐานชะตา หรือการขอในสิ่งที่ปรารถนา โดยการอาราธนาพระกริ่งขึ้นส่องฟ้า คำนี้นะครับ อาราธนาพระกริ่งโป่งฟ้าขึ้นส่องฟ้า หากเห็นตลอดตั้งแต่ปลายพระเกศทะลุ ไปจนถึงฐานองค์พระไปจนถึงส่องฟ้าได้ ท่านว่าท่านว่าหมายความว่าครูบาอาจารย์ ท่านว่าสิ่งที่ปรารถนา จะสำเร็จผลดวงชะตา วาสนาจะดี อุบัติเหตุเคราะห์ร้ายภัยปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายออกไป เพราะเหตุว่าไม่มีสิ่งใดปิดกั้นขัดขวางเราเลยแล คือเอาพระกริ่งเนี่ยนะครับ อาราธนานะ อาราธนาหมายถึงว่าถ้าคุณมีปัญหาชีวิตดวงตก หรือว่าหน้าที่การงานมีปัญหา เรียกว่าจะหนุนดวงให้สูงขึ้น อาราธนาพระกริ่ง ยกขึ้นส่อง ส่องมองไปบนฟ้าเลย แล้วเห็นตลอดไป เห็นตลอดตั้งแต่พระเกศไปจนถึงฐานพระเนี่ย ไม่มีสิ่งใดปิดกั้นเป็นอุปสรรค หมายความว่าชีวิตคุณจะไม่มีอุปสรรค หมายความว่าสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาจะสำเร็จเสร็จสิ้น เพราะไม่มีอะไรมาติดขัดขัดขวางนี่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 พระกริ่งโป่งฟ้าตำรับตำราวิธีอาราธนาท่านทำด้วยเหตุนี้นะไม่มีอะไรมาติดมาขัดมาขัดมาขวางมากัน เพราะฉะนั้นสำเร็จเสร็จสิ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรารถนาได้ดังหวัง เพราะฉะนั้นดวงที่จะตกจะทรุดกลับทะลุไปหนุนดวงให้สูงขึ้นไปจนถึงฟากฟ้านี่นี่ตำราพระกริ่งโป่งฟ้า ผมจึงบอกว่าเป็นพระกริ่งซึ่งตำราเนี้ยไม่ค่อยมีใครทำไม่ค่อยมีใครสร้าง เออผมเล่านิดนึงว่าผมได้คุยกับเซียนพระกริ่งท่านหนึ่งนะก็คุยแลกเปลี่ยนความรู้กันเซียนพระกริ่งก็บอกว่าในสมัยนู้นเลยสมัยที่สมเด็จพระสังฆราชแพรยังไม่ได้เป็นพระสังฆราชยังไม่ได้สร้างพระกริ่งเนี่ยนะมูลเหตุที่พระองค์ทรงสนใจในพระกริ่งก็เพราะว่าสมเด็จพระอุปัชฌาย์คือสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงเนี่ยท่านมีอาการนะท้องร่วงในสมัยนั้นก็กลัวว่าจะเป็นโรคอหิวาตกโรคโรคหาในสมัยนั้นนะเพราะว่าการแพทย์ยังไม่เจริญการอนามัยการสาธารณสุขยังไม่เจริญนะก็เกรงว่าสม สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงเนี่ยท่านจะมีอาการโรคหาวัณโรคสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงนี่เป็นองค์อาจารย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรในสมัยนั้นยังไม่มีการสร้างพระกริ่งนะครับสมเด็จพระสังฆราชแพรยังไม่ได้สร้างพระกริ่งเลยยังไม่ได้เป็นพระสังฆราชซะด้วยซ้ำสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงเนี่ยท่านก็ทรงมีศรัทธานำพระกริ่งมาอาราธนาทำน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ดื่มฉันไปปรากฏว่าโรคท้องร่วงที่เป็นอยู่อย่างรุนแรงเนี่ยปรากฏว่าหายดีเป็นปลิดทิ้ง นี่จึงเป็นสาเหตุที่สมเด็จพระสังฆราชแพร ทรงให้ความสนพระทัยในพระพุทธคุณของพระกริ่งแล้วก็ทรงสร้างพระกริ่งในการต่อมาเป็นตำรับตำราพระกริ่งวัดสุทัศน์ แล้วต่อจากนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าพระกริ่งองค์ที่สมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ทรงหยิบไปอาราธนาทำน้ำพระพุทธมนต์นั้นเป็นพระกริ่งจีนใหญ่ อ่าพระกริ่งจีนเรียกว่าพระกริ่งจีนใหญ่ก็เรียกพระกริ่งนอกพระกริ่งจีนนอกก็เรียกและที่จริงก็มีชื่อชื่อว่าพระกริ่งพัชรีตีอ๋อง พระกริ่งพัชรีตีอ๋องเนี่ยเป็นพระกริ่งที่มาจากเมืองจีนนะครับ พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานของจีนเนี่ยเจริญก้าวหน้ามากสร้างเป็นพระไภสัชคุรุคือสร้างเป็นพระกริ่งจีนนอกหรือว่าพัชรีตีอ๋องเนี่ยแล้วก็พ่อค้าวานิชต่างๆก็นำติดตัวมาจากเมืองจีนสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงท่านก็ทรงมีไว้ในครอบครอง แล้วก็จะบอกว่าพระกริ่งพัชรีตีอ๋องเนี่ยก็มีลักษณะเป็นกริ่งโป่งฟ้าเหมือนกัน คือองค์พระเนี่ยเห็นแจ้งแทงตลอดตั้งแต่พระเกศไปจนทะลุพระบาทนี่เซียนพระกิ่งคนนี้ก็เล่าให้ผมฟังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันจากนั้นแกก็เช่าพระกิ่งโป่งฟ้าของหลวงปู่เช้าไปเนี่ยครบชุดเลยแกบอกว่าสมัยนี้ไม่มีคนสร้างแล้วพระกริ่งโป่งฟ้าเออไม่มีคนสร้างแล้วตำราพระกิ่งโป่งฟ้านี่ไม่มีพอรู้ว่าหลวงปู่เช้าทำพระกริ่งโป่งฟ้าก็ มาเสาะแสวงหาเอาไปบูชา แกบอกไปบูชาเลยนะ เพราะว่าพระกริ่งแพงๆเนี่ยแกซื้อแกขายเยอะแยะไปหมด พระกริ่งโป่งฟ้านี่ทำน้ำมนต์ดี ก็ต้องทำน้ำมนต์ดีแล้วครับ เพราะว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงก็อาราธนาพระกริ่งลักษณะโปร่งฟ้าแบบเนี้ย พระกริ่งพัชรีตีอ๋อง นะอาราธนาทำน้ำก็สามารถที่จะหยุดโรคภัยไข้เจ็บได้นะน้ำพระพุทธมนต์จากพระกริ่งพัชรีตีอ๋องเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ว่ากันอย่างนั้น ผมจะเล่าต่อว่าเซียนพระกิ่งคนนี้แกก็ซื้อขายพระกิ่ง พระกิ่งหลักๆเป็นพระกริ่งวัดสุทัศน์ พระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิม หรือว่าพระกริ่งที่เป็นที่นิยมนเรศวรต่างๆ ซื้อขายมาเยอะ แกบอกว่าเนี่ยพระกริ่งโป่งฟ้า ปัจจุบันพระเกจิอาจารย์สร้างทำไม่มีแล้ว ตำราโป่งฟ้าเป็นตำราเลยนะ ตำราโป่งฟ้านี่แทบจะไม่มีแล้ว แกก็มาเช่าไป แล้วก็ต้องเรียนว่าพระกริ่งโป่งฟ้าเนี่ยพุทธคุณสูงเด่นชัดเจนอีกด้านหนึ่งคือการหนุนยกดวงชะตา ก็เหมือนผมบอกแล้วครับ วิธีอาราธนาพระกริ่งโป่งฟ้า อาราธนาหวังพระพุทธคุณนะ จะแขวนติดตัวก็ได้ หรือว่าจะอาราธนาทำน้ำพระพุทธมนต์ก็ได้ หรือจะบูชาติดหิ้งไว้ในหิ้งพระไว้ในสถานที่อันสมควร ก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวผู้บูชา และเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวคนในบ้านด้วย ส่วนว่าถ้าถึงคราวเคราะห์ดวงไม่ดีดวงตกดวงชงอ่าว่าทางโหราศาสตร์นะ โอ้โห โชคชะตาราศีไม่ดีมีดาวร้ายดาวบาปเคราะห์เข้ามาเบียนในดวงชะตาในภพเรือนร้ายอริมรณะวินาศต่างๆนานาก่อกำเนิดเกิดปัญหาได้ ดวงตกดวงตกทำยังไงอ่ะพระกริ่งโป่งฟ้านี่ก็เหมือนพระกริ่งโดยทั่วไปแต่ วิธีการอาราธนาเพื่อเสริมดวงก็ยกขึ้นส่องฟ้า วิธีการส่องฟ้า เออ ไม่มีในพระกริ่งองค์อื่น เพราะว่าท่านปิดก้นครูบาอาจารย์ท่านปิดก้นหมดแล้วนะ มองไม่เห็นไม่ทะลุปรุโป่ง ถ้าพระกริ่งโป่งฟ้านี่ทะลุปรุโป่งอ่าเมื่อทะลุปุโป่งเห็นได้ไปจนถึงท้องฟ้าแปลว่าดวงชะตาก็ไม่มีอุปสรรคปัญหามากีดมากั้นมาเบียดบังตัดหลอนว่ากันอย่างนั้นนี่อุปเทศตำราพระกริ่งโป่งฟ้าของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยคำว่าโปร่งฟ้าผมอาจารย์ชาติ ราชครูแม่ ชอบเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์อ่านตำรับตำราเก่าๆ ไปเจอการสร้างพระกริ่งโป่งฟ้าเข้า หลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไย ตำราโป่งฟ้าผมเคยพบเคยเห็นจำได้หมายรู้ว่าอ้อตะกรุดมหาจักรพรรดิโป่งฟ้าของหลวงปู่ผาดวัดไร่นี่ก็เสริมวิชาโปร่งฟ้าเข้าไปซะอีกด้วยคำว่าตะกรุดมหาจักรพรรดิหลายๆท่านทราบดีว่าเป็นตะกรุดทรงคุณวิเศษใหญ่เป็นตะกรุดอันประกอบด้วยพยัญชนะมหาจักรพรรดิอันเป็นพยัญยศถาใหญ่อันเป็นพยัญราชศักดิ์ใหญ่เหนือกว่ายันทั้งปวงนี่ยังไม่พอ ของหลวงปู่ผาดวัดไร่สร้างตะกรุดมหาจักรพรรดิอยู่รุ่นหนึ่งใหญ่ดอกใหญ่แต่ทว่าโอ้มีโปร่งฟ้าเสกหนุนด้วยวิชาโปร่งฟ้าอีกด้วยยกตะกรุดมหาจักรพรรดิโป่งฟ้าขึ้นส่องฟ้าหากเห็นทะลุปลุโป่งตลอดลอดไปจนถึงท้องฟ้าแปลว่าดวงชะตาฟ้ากำหนดแปลว่าสิ่งใดๆที่ติดขัดอัตคัดขัดสนพลันมาลายหายสิ้นไปไม่มีอะไรมา ปิดบังมาซ่อนเร้นมากีดกั้นอีกนะทะลุปุโป่ง โปร่งโล่งสบายดวงที่จะตกที่ดวงไม่ดีทำอะไรไม่ขึ้นมีปัญหาต่างๆนานาทะลุปุโป่งหมดเพราะเห็นถึงท้องฟ้าอ่ะอุปสรรคปัญหาโดนทำลายนี่ตะกรุดมหาจักรพรรดิโปร่งฟ้าของหลวงปู่ผาดวัดไร่มีรุ่นหนึ่งโอ้โหผมห่วงมากนะรุ่นนี้ <laughs> เล่านอกเรื่องซะแล้วผมมีจักรพรรดิรุ่นแรกหลวงปู่ผาด อ่ามีจักรพรรดิโปร่งฟ้าจักรพรรดิโปร่งฟ้านี่ผมไป ขอหลวงนาละออเลยเออขอเลือกขอคัดหวงเพราะรู้ว่าตำรับตำราวิชาโปร่งฟ้าไม่ใช่สร้างไม่ใช่ทำกันง่ายๆยิ่งเป็นตะกรุดมหาจักรพรรดิโอ้โหชอบอยู่แล้วมหาจักรพรรดิตะกรุดดอกใหญ่ชอบสมัยก่อนเคยสะพายตะกรุดสะพายแล่งของหลวงพ่ออัพวัดท้องไทรอ่าเขาเรียกว่าตะกรุดกันงูแต่ที่จริงหลวงพ่ออัพท่านใส่พยันไว้เต็มไปหมดเลยเรียกว่าตะกรุดสะพายแล่งได้เลยสะพายเป็นดาบเลยว่าอย่างนั้นน่ะเออสะพายไปสะพายมาแหมเมียบอกพี่เบาๆหน่อยเถอะ <laughs> แม่ตัวก็ไม่ได้ใหญ่นะสะพายซะหลังแอ่นเลยเออเลยจำเป็นต้องจำหน่ายออกไปแต่พอจักรพรรดิโป่งฟ้าหลวงปู่ผาดมีแม่กูสะพายได้มันไม่หนักไม่หนักเอวไม่หนักคอผมห่วงเลยคราวนี้ <laughs> เล่านอกเรื่องซะแล้วอ้าวนี่แหละครับพระกริ่งโป่งฟ้าของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยมีอุปเทศมีคุณวิเศษเหมือนกับพระกริ่งของครูบาอาจารย์โดยทั่วไปแต่ถ้าว่า เป็นพระกิ่งซึ่งอธิษฐานดวงได้ขีดเส้นใต้คำว่าอธิษฐานดวงพระกริ่งที่อธิษฐานดวงได้โดยทำกรรมวิธีโปร่งฟ้าส่องฟ้าแล้วโปร่งฟ้าแบบที่ผมเล่าให้คุณฟังข้างต้นเนี่ยคุณไปพลิกดูในตลาดไม่มีหรอกครับในตลาดวัตถุมงคลครูบาอาจารย์ไม่มีคนสร้างคนทำตำรับตำราไม่ถึงไม่เหมือนอาจารย์ชาติอะแหม ค้นชอบค้นชอบหาตำรับตำราอะไรแปลกๆเนี่ยขอให้บอกเถอะแหมไปถึงที่เลยผมอ่ะก็เลยนำมาฝากกันครับพระกริ่งนี้นะมีสี่เนื้อแหมเล่าให้ฟังจะจบแล้วพระกริ่งโป่งฟ้ามีสี่เนื้อแต่ละเนื้อล้วนแต่ทำพิธีเททองหล่อที่วัดทั้งสิ้นปลุกเสกโดยหลวงปู่เช้าองค์เดียวเสกเดียว พระกริ่งเนี่ยผมพูดตรงๆนะขนาดก็เรียกว่าเขื่องนิดนึงแต่ว่าสวยงามพุทธลักษณะสวยงามเออเป็นโปร่งฟ้าหาไม่ได้หรอกครับ ท่านก็ลองดูแล้วกันนะถ้าท่านต้องการของศักดิ์สิทธิ์แบบเนี้ยนะมาชมคลิปนี้ก็เป็นโอกาสอันดีของท่านแล้วครับถ้าท่านอยากจะได้ท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อสอบถามกันได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ